สวัสดีทุกคนนะฮะ ทุกคนน่าจะเห็นปกคลิปกันแล้ว แล้วก็ชื่อคลิปกันแล้ว วันนี้ก็ไม่ใช่คอนเทนต์ reaction แต่อย่างใดวันนี้เราอยากจะออกมาพูดให้ทุกคนคนดูได้แบบโอเค เข้าใจข้างในตัวเรามากขึ้นนะทุกคนวันนี้แบบเราแบบไม่ได้มีดราม่าอะไรนะ เราแค่จะมาแจ้ง อยากจะมาเล่าความรู้สึกที่เราเลือกที่จะลาออกจากงานค่ะทุกคน ตอนนี้เราได้ทำการลาออกจากงานประจำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอางี้ดีกว่า เราจะพูดถึงความรู้สึกเราเนาะ เราค่อนข้างที่จะทำใจลำบากมากๆก่อนหน้านั้น ก่อนที่เราจะมาตัดสินใจว่าโอเค เอาละฉันลาออกแน่แล้วอะไรเงี้ย คือเราก็คิดมาแบบประมาณ 2 ปี เราทำงานเนี่ยมาประมาณ 2-3 ปีอะไรเงี้ยค่ะทุกคน แล้วเราก็คิดมาตลอดว่าเฮ้ยหรือว่าฉันควรที่จะต้องลาออกดี และด้วยความที่ว่าปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจที่บ้านการเงินหรือใดๆเงี้ย มันก็ยังแบบไม่คล่องตัวพอที่จะทำให้เราแบบเฮ้ยอยู่ได้ไปอีกประมาณสัก 7-8 เดือนหรือครึ่งปีอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมแต่เราก็เลือกที่จะโอเค ไม่เป็นไร เราเลือกที่จะออกมาเลยเธอ ท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้ ซึ่งอันนี้บอกก่อนว่าไม่แนะนำให้ใครออกมาโดยที่บอกว่าใช้อารมณ์ตัดสิน เพราะว่าเรื่องนี้เราก็ใช้เวลามาประมาณ 2 ปี ที่จะตัดสินที่จะลาออก คือเราตัดสินใจมานานมาก คือเราตัดสินใจจนแบบพี่ๆที่เขาเคยทำงานด้วยกันอะจนออกมาหมดแล้วอะแล้วเราก็ไม่ได้ออกสักที เพราะความที่ว่าโอเคเศรษฐกิจไม่ดี เรากลัวที่บ้านไม่โอเคนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จนแล้วจนรอดมันก็ถึงจุดอะไรเงี้ย เราก็เลือกที่จะลองปรึกษาแม่ดูว่าโอเค ถ้าเราจะออกได้ไหมนู่นนี่นั่น ด้วยแม่เนาะแม่ก็เป็นคนที่แบบว่าเหมือนเป็น comfort zone เราอะแม่ก็จะตามใจตลอด แม่ก็จะบอกว่าโอเค ถ้าสบายใจอะไรคือทำงานที่ไหนทำสบายใจอะไรทำแม่จะคอย support ตลอด แล้ววันนั้นที่เราโทรไปปรึกษาแม่ แม่ก็เลยพูดออกมาแบบประมาณว่าออกเลย ไม่เป็นไรออกเลย แม่พูดแบบนี้ พอหลังจากที่แม่พูดแบบนี้ปุ๊บเรากลับกลายเป็นว่าจากที่เราเครียดอยู่ เราก็เลยโอเค เราหายเครียดไปแบบปลิดทิ้ง เพราะเราก็ไม่ได้มีความกังวลข้างในเรื่องที่บ้านละว่าโอเคแบบเราจะต้องมาเครียดในเรื่องของที่บ้านหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่บ้านก็แบบไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าแม่ก็บอกว่าจริงๆอยากให้ออกนานแล้ว แล้วก็ลองออกมาทำของตัวเองดูอะไรเงี้ยค่ะทุกคนตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ในเมื่อแบบแม่ก็โอเคเนาะแม่ก็ดันหลังสุดฤทธิ์อะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจที่จะออกนะคะทุกคนออกแบบเต็มตัวและในวันนี้เราก็ไม่ได้มีสถานะเป็นพนักงานออฟฟิศแล้ว เราไม่ได้มีสถานะเป็นลูกจ้างแล้วนะทุกคนเราตัดสินใจลาออกมาทำ YouTube เต็มตัวค่ะ มันคือสิ่งที่เราตัดสินใจนานมากก่อนหน้านั้นที่เรานั่งตัดสินใจแล้วชั่งใจอยู่ว่าเฮ้ยเราจะออกมาดีไหมเพราะถ้าทิ้งงานประจำปุ๊บอะรายได้เราก็จะหายฮวบไปเลยนะแล้วทาง YouTube อะด้วยความที่ว่าคอนเทนต์ที่เราทำเนาะมันก็จะมีบางเจ้าที่เขาโอเคอนุมัติติ๊กอนุมัติให้เราสร้างรายได้ได้จากการขึ้นของโฆษณาไม่ได้จ้างเราก็ได้รายได้จากโฆษณาต่างๆนานาแล้วด้วยความที่ว่าโอเคยอดวิวช่องเราก็แบบไม่ได้ปังขนาดนั้นเธอเข้าใจปะคือ หลังๆมามากสุดก็แค่ประมาณ10,000อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะ 2,000 3,000 ซึ่งถ้าเรื่องไหนที่เขาปลดลิขสิทธิ์ให้แบบว่าโอเคคุณสามารถสร้างรายได้ได้ยอดเงินมันก็แบบไม่ได้เยอะถึงขั้นขนาดว่าโอ้ตายแล้วฉันอยู่สบายแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะทุกคนนึกออกไหม feel นั้นเราก็เลยเคยซาวเสียงผ่านทาง Twitter ว่าโอเคถ้าเราออกมาแล้วเราจะทำอะไรดีคนเชื่อมั่นอะไรในตัวเราก็มีน้องๆหลายคนก็แนะนำว่าโอเคลองมาแบบวิเคราะห์ซีรีส์วิเคราะห์ภาพยนตร์ด้วยไหมอะไรเงี้ยเพิ่มเติมจาก reaction อะไรเงี้ยแล้วเราก็นั่งคิดว่าจริงๆเราก็อยากทำแบบนั้นตั้งนานแล้วแต่เพียงแค่ว่ามันไม่มีเวลาเท่านั้นเองเธอแต่ตอนนี้ก็โอเคถ้าออกมาเต็มตัวก็น่าจะมีเวลามากขึ้นแต่ช่วงแรกๆอาจจะต้องมีการปรับตัวกันนิดนึงเพราะว่าสิ่งแรกที่จะทำหลังจากที่ลาออกเลยนะทุกคนนั่นก็คือการนอนให้ครบ8ชั่วโมงปรบมือค่ะ เราจะได้นอนครบ 8 ชั่วโมงแล้ว เพราะก่อนหน้านั้นเนาะเราก็ต้องแบบว่าโอเคทำงานประจำไปด้วยแล้วก็ทำ YouTube ไปด้วย งานประจำก็จะเลิก 6 โมงครึ่งแล้วเราจะถ่ายคลิปของตัวเองได้ก็ช่วงประมาณสัก 2-3 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแล้วก็ตัดคลิปเรา export อะไรเงี้ยนะทุกคนมันก็ใช้เวลาพอสมควรเราทำงานอะ20 ชั่วโมงอะไรเงี้ยโดยที่แบบร่างกายเราไม่ได้พักอะไรเงี้ยแล้วหลังๆมามันก็เริ่มมีความแบบ paranoid จากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจากโซเชียลต่างๆนานาแล้วเวลาเราไปเสพดราม่าปุ๊บเราก็ไปเอาความเครียดเขามาเก็บไว้อีกอะไรเงี้ยเข้าใจปะมันก็เลยแบบรุงรังทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยเดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะต้องมีการแบบว่าปรับตัวกันมากขึ้นว่าโอเคฉันอาจจะต้องมีการแบบว่า จัด pattern ชีวิตใหม่ว่าโอเคฉันจะต้องถ่ายคลิปเวลานี้เวลาวันนี้ทำเวลานี้เวลานี้ pattern แบบนี้นู่นนี่นั่นต่างๆนานาอะไรแบบนี้นะทุกคนก็อยากจะมาแจ้งกันให้ได้ทราบว่าโอเคตรงนี้เราอาจจะมีการปรับตัวนิดนึงข้างในช่วงแรกๆเราอาจจะแบบไม่ได้แบบฟิตปังเหมือนกับช่วงแบบ react แรกๆอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็นี่แหละสิ่งที่เราอยากจะบอกกับทุกคนเราซึ่งตอนนี้เราก็พูดตามตรงว่าก่อนที่เราจะมานั่งถ่ายคลิปอะเราก็จะมีเรื่องเครียดอยู่แบบหลายๆเรื่องแหละแบบมันเข้ามาแบบพร้อมเพรียงกันบวกกับเศรษฐกิจบวกกับการเงินซึ่งตอนนี้เราก็พูดตามตรงว่าการเงินเราค่อนข้างที่จะช็อตมากเพราะเราลงทุน กับช่องเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก MacBook เอยกล้องเอยต่างๆนานาที่ยังผ่อนไม่หมดมันก็มีดังนั้นคือมันก็เลยต้องแบบเหมือนแบบชีวิตตอนนี้คือเราล้มอยู่อะแต่เรายังแบบไม่ได้ล้มไปถึงขั้นขนาดว่าเราเจ็บขาจนลุกไม่ได้อะเราก็กำลังที่จะลองลุกขึ้นดูเธอคือถ้าวันนี้เราลุกได้แล้วเรายืนได้มันอาจจะดีกว่าก็ได้ใน ในวันที่เรายังคงพอลุกได้ยืนได้อะไรเงี้ยเข้าใจปะเพราะเรากลัวว่าถ้าวันนี้เรายังไม่ได้ออกจากงานประจำอะเรากลัวว่าถ้าอายุเรามากขึ้นแล้วถ้าเราล้มลงจริงๆอะแล้วเราจะยืนกลับขึ้นมาไม่ได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะทุกคนเนาะวันนี้เราก็ยังคงมีแรงที่จะลุกแล้วก็ที่จะฮึดสู้อยู่แล้วก็ต้องขอลองดูกันสักตั้งนะคะทุกคนยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันชีวิตหลังจากนี้เราก็จะเป็นยูทูบเบอร์แบบเต็มตัวนะทุกคนแล้วก็จะมีคอนเทนต์นะคะทุกคนเข้ามาในช่องเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวอีกช่องหนึ่งเราก็จะพยายามที่จะทำคอนเทนต์ใส่เข้าไปเพิ่มมากขึ้นเพราะตอนนี้เราก็มี2ช่องด้วยกันนะคะทุกคนก็คือช่องนี้ช่อง RmonS แล้วอีกช่องนึงคือช่อง PuenkonSo ช่อง PuenkonSo ก็จะเป็นแนวแบบว่าโอเคแอปพลิเคชันถ่ายรูปหรือใดๆต่างๆนะซึ่งช่องนั้นเราก็ยังแบบไม่ได้เคาะแบบเต็มตัวโอเคฉันจะทำอะไรดีอะไรเงี้ยดังนั้นคือก็ฝากไว้ด้วยละกันทั้ง2ช่องนะทุกคนยังไงก็ ถ้าแบบว่าเราติดขัดอะไรไงสามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้ว่าเอ้ยลองทำแบบนี้ไหมหรือว่าลองทำแบบนี้ไหมหรือว่าจะแนะนำให้แบบเอ้ยทำแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมเพราะว่าเราไม่อยากให้ทุกคนติดภาพจำว่าเอ้ยฉันคือ reaction อย่างเดียวเธอเข้าใจปะคือเราอยากให้ทุกคนแบบว่าโอเคได้เห็นอะไรหลายๆอย่างจากเรามากขึ้นอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเรามา reaction แบบ 100% แบบอย่างเดียวอะมันก็เท่ากับว่าเราก็จะให้ทุกคนได้เห็นแค่แบบ reaction อย่างเงี้ยดังนั้นคือเราอยากให้ทุกคนได้แบบเฮ้ยสนุกหลากหลายขึ้นแล้วก็มีอะไรที่มันหลากหลายขึ้นดังนั้นคือสามารถที่จะแนะนำกันเข้ามาได้อย่างเต็มที่คือแนะนำได้นะทุกคนแต่อย่าเพิ่งถึงขั้นขนาดด่าเลยนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้คือจิตใจอ่อนแออันนี้คือพูดตามตรงว่าจิตใจอ่อนแอมากเพราะปัญหาชีวิตต่างๆนานานะทุกคนแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ทำงานคนเดียวเนาะทั้งขั้นตอนการถ่ายคลิปนะฮะทุกคนขั้นตอนการตัดคลิปขั้นตอนการทำปกโพสต์คลิปต่างๆนานาเราก็ทำเองคนเดียวดังนั้นมันก็จะมีบางช่วงที่รู้สึกซึนๆมึนๆช่วงนี้ก็จะรู้สึกแบบซึนๆมึนๆนะทุกคนเราก็ สู้กันต่อไปนะทุกคนดังนั้นคือคลิปนี้ก็เป็นคลิปมาแนะนำตัวกันอีกครั้งหนึ่งว่าฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยละกันสำหรับยูทูบเบอร์หน้าใหม่มาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการแล้วก็มาฝากเนื้อฝากตัวอย่างเป็นทางการนะทุกคนจริงๆแล้วอ่ะการที่เราจะออกมาได้อ่ะเราก็ต้องมีคนดูระดับหนึ่งอ่ะเธอเข้าใจปะซึ่งเราก็นั่งเช็ค ข้างใน YouTube ว่าโอเคก็ยังคงมีแบบคนเข้ามาจอยกับสิ่งที่เราทำอยู่บ้างอะไรเงี้ยต่อให้มันแบบว่าไม่ได้มากถึงขั้นขนาดว่าโอ้โหขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็รู้สึกแบบโอเคดีใจที่หลายๆคนยังคงอยู่ด้วยกันแล้วก็หวังว่าน่าจะไปต่อด้วยกันนะทุกคนดังนั้นคือถ้าสมมติหลังจากนี้คุณมีอะไรผิดพลาดหรือว่ามีอะไรที่แบบติดขัดหรือว่าไม่ถูกใจหรือว่ามันไม่ได้หรือว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์ตักเตือนกันได้นะทุกคนโอเคไหมตามนั้นนะฮะแล้วก็อยากจะเรียนแจ้งตรงนี้ไปอีกว่าตอนนี้เนี่ยทาง Content Reaction เราก็จะทำตามในเรื่องที่เราอยากจะดูก่อนเป็นอันดับแรกนะทุกคนเพราะว่าปืนคิดว่า Content Reaction ของปืนค่อนข้างที่จะตรง กับ character ที่ปืนวางไว้ว่าปืนจะเป็นเพื่อนดูซีรีส์ดังนั้นคือเราจะไม่มีการเร่งกันเกิดขึ้นนะทุกคนเพราะว่าปืนมีความรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าปืนเร่งหรือว่าปืนไม่ joy กับซีรีส์เรื่องนั้นนะปืนว่าคนดูดูออกยังไงคนดูก็ดูออกแล้วบวกกับการที่ว่าซีรีส์แต่ละเรื่องเนาะความยาวมันก็40นาทีขึ้นอะไรเงี้ยดังนั้นคือสายตามันจะดูออกนะทุกคนดังนั้นปืนก็เลยจะขออนุญาตทุกคนว่าโอเคปืนจะเลือกเรื่องที่แบบว่าปืนอยากดูก่อนดังนั้นคือปืนก็จะคัดจาก ตัวอย่างบ้างคัดจากพระเอกบ้างนางเอกบ้างเอ้ยคนนี้เรายังไม่เคยดูอ่ะลองดูหน่อยนู่นนี่นะอะไรประมาณนั้นนะทุกคนอันนี้คือเรียนแจ้งไว้ก่อนนั่นเองนะหลังจากนี้ก็อาจจะมี reaction มากขึ้นนะทุกคนอาจจะลงคลิปมากขึ้นแล้วก็มีคอนเทนต์อื่นๆมากขึ้นยังไงแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยละกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับใครที่กำลังตัดสินใจว่าเฮ้ยจะลาออกดีหรือไม่ลาออกดีก็อยากจะให้คิดเยอะๆนิดหนึ่งนะวางแผนไว้แบบเยอะๆนิดหนึ่งก็อาจจะต้องมีแผน A แผน B ไว้ซึ่งแผน A มันก็ออกมาทำเต็มตัวส่วนแผน B ถ้าสมมติว่ามันล้มอีกทำแล้วแบบไม่รอดอีกเราก็น่าจะกลับบ้านทางเดียวเป็นทางรอดทางเดียวยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยละกันนะทุกคนสำหรับการเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวของปืนในครั้งนี้ <laughs> โอ้ย เอาจริงก็รู้สึกอ่ะ ใจหนึ่งก็โล่งใจหนึ่งก็เครียดแหละเพราะเราต้องออกมาเป็นนายตัวเองอะไรแบบนี้นะทุกคนยังไงก็ฝาก support คอนเทนต์อื่นๆละกันที่มันยังจะพอเลี้ยงชีวิตเราไปได้อยู่นะทุกคนข้างในช่วงนี้เนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะทุกคนโอเคเอาล่ะวันนี้ก็พูดไว้เท่านี้ละกันนะฮะก็ถือว่ามาแจ้งไว้นะฮะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา support ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะทุกคนหวังว่าหลังจากนี้เราน่าจะ enjoy แล้วก็สนุกสนานกันไปด้วยกันอีกยาวๆเลยนะจ๊ะอ่ะโอเคทุกคนไปละเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย